สวัสดีค่ะ มาพบกับโซเฟลานะคะ วันนี้โซเฟลาก็ขอมาย้อนวิเคราะห์อีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับกรณีพยานหลักฐานนะคะ หลังจากที่มีการนัดสืบนะคะ มีการนัดสืบ ซึ่งในลักษณะของการ สืบก็ถือว่า เห็นนะคะ เห็น เห็น หลักฐานพยานนะคะ ของแต่ละฝ่ายบางส่วน ในความคิดของโซเฟลาแล้วนะคะ เนื่องด้วยเราค่อนข้างที่จะ เรารู้เราเห็นนะคะว่า อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ใช่ ใช่ ใช่ ใช่นะคะ แล้วมันก็มีอยู่สองส่วนนะคะ ก็คือตรงบริเวณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ประจักษ์พยานก็จริง แต่ว่าเป็นพยานบุคคลแวดล้อม เป็นพยานแวดล้อมซึ่งเป็นคนนะคะ ซึ่งเป็นคนเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น คดีนะคะ หลายๆอย่างคดีอาชญากรรมคดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานนะคะ เพราะว่าในการก่อการร้ายแน่นอนค่ะ ก็ ก็ต้องก่อในที่ลับสายตาอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็สามารถใช้เขาเรียกว่า พยานแวดล้อมนะคะ ซึ่งพยานแวดล้อมก็อาจจะประกอบไปด้วยพยานบุคคล พยานนิติวิทยาศาสตร์ เอกสารหลักฐานอะไรต่างๆประกอบกันนะคะ นั่นก็คือพยานแวดล้อมที่รวมแล้วสามารถ ตีกรอบให้เป็นวงกลมนะคะ รัดกุมไทม์ไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรของผู้ต้องหาได้นะคะ ทีนี้เขาสู้ในฐานนะคะ ถิ่น ที่อยู่นะคะ ซึ่งทุกๆอย่างไม่ใช่ตัวปัญหาเลย กรณีนี้ตัวปัญหาของเนื้อเรื่องจริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ตัวจำเลยเองนะคะ ซึ่งตัวจำเลยไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ของตัวเองได้แน่นอนและไม่ตรงกันด้วย นะคะ ประกอบกับนะคะ การเข้าเครื่องจับเท็จการสอบในชั้นสำนวน สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ ไม่ซ้ำไม่เหมือนนะคะ แล้วก็เครื่องจับเท็จนะคะ มันมีผลนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับว่า ผลที่มันออกมานั้นมันเป็นใครกันแน่นะคะ อ่ะ ทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาจริงๆแล้วคือตัวของเขาเอง ถ้าตัวของเขาไม่สามารถยืนยันได้แล้ว เป็นที่แน่ชัด จุดอื่น รวนหมดเลย ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถระบุได้แน่นอนชัดเจน ทีนี้เขาต้องเลือก แน่นอนค่ะ โซเฟลาคิดว่ามันจะเหมือนกับ อ่า นาฬิกาสองเข็มที่เวลาเขาเลือกแล้ว balance มันจะไม่มันจะไม่สมดุลกันแน่นอนค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีไม่พยานวัตถุก็พยานบุคคลหรือว่านิติวิทยาศาสตร์ที่ไปแยง เป็นหอกค้ำคอเขาอยู่แน่นอนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะคะฝากไปบอกด้วยนะคะว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยอยู่ที่ตัวของจำเลยเองนะคะ จำเลยไม่มีความมั่นคงคนอื่นเขาก็ระส่ำระสายเหมือนโดมิโนค่ะคุณเอียงไปเอียงมาคุณไม่มีความเข้มแข็งมั่นคงเพราะฉะนั้นก็ล้มอยู่แล้วค่ะอีกประเด็นที่สองนะคะซึ่งมันก็มีการพูดนะคะว่าอ่ะ มันมียายแตงโมแตงโมอะไรโดนซื้อไหม เป็นไปได้ไหมคะไม่เป็นไปได้ยากมากแล้วก็เป็นไปไม่ได้ด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่ง จุดเด่นจุดแข็งของยายแตงโมก็คือตรงช่วงตีนเขาเท่านั้นสองยายแตงโมจะค้านจะหลอกจะอะไรแบบนี้ไหมได้ไหมเพราะว่ามันมีการนำเสนอลงข่าวแล้วในคลิปแล้วจะเอาอะไรไปแย้งกับตรงนั้นคะนะคะกลายเป็นคนดังแล้วเพราะฉะนั้นมันมีไฟล์อะไรหลายๆ ช่องเลยยืนยันค้ำไว้ตรงนั้นอยู่แล้วค่ะซึ่ง จุดที่จะต้องใช้ยายส้มโอก็คือไทม์ไลน์ตรงช่วงขึ้นเขานั่นแหละค่ะนะคะเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับคนอื่นๆให้มันรอบวงกันนะคะเขาเรียกว่า ใช้วงจรมนุษย์นะคะนะคะเชื่อมต่อกันต่อกันอะไรแบบนี้ถ้าขาดถ้าขาดพยานบุคคลไปก็ต้องเอานิติวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้แล้วก็ไทม์ไลน์ของคุณเองเวลาของคุณเองตัวของคุณเองมันก็จะไปแยงตัวของคุณด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเขาตีรอบวงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวของคุณเองคือที่ปัญหาที่สุดสองนะคะที่เขาบอกว่า อ่าประจักษ์พยานไม่มีนะคะ แล้วก็ เขาก็อาจจะมันสามารถเข้าใจผิดได้นิดหน่อยคลาดเคลื่อนนะคะคำว่าประจักษ์พยานกับพยานแวดล้อมนะคะประจักษ์พยานคือเห็นชัดๆเลยว่าคุณอุ้ม แต่ พยานแวดล้อมก็คือไม่ได้เห็นว่าคุณอุ้มอุ้มกับมือแต่เห็นคุณณเวลานั้นเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อช่วงเวลา กับบุคคลอื่นหรือพยานวัตถุอื่นๆหลักฐานอื่นๆนั่นเองค่ะนะคะเพื่อจะตีตีรอบเส้นตีกรอบคุณไว้นะคะแล้วก็ตัวคุณเองก็จะเป็นตัวที่ สร้างปัญหากับตัวคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็ สองทำไมว่าการ ขึ้นครั้งนี้นะคะ เขา อาจจะพูดในลักษณะที่ว่าอ่ะ มันในความเข้าใจก็คือมันมีคลิปนะคะก็คือน้องก๊วยเจ๋งเนี่ยแหละค่ะนะคะ อ่า ได้เข้าเครื่องจับเท็จนะคะแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ มันเป็นพยานบุคคลนะคะอาจจะอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ maybe นะคะมันอาจจะเป็นพยานบุคคลแวดล้อมณจุดจุดนี้หรือว่าสามารถเป็นประจักษ์พยานเลยก็ได้นะคะแต่ทีนี้ในชั้นศาลบอกว่าอ่ะไม่มีประจักษ์พยาน เขาก็เลย โล่งใจอะไรประมาณนี้แต่ว่า พยานแวดล้อมที่มันต่อเนื่องสืบเนื่องกันมันก็สามารถตีรอบวงรัดคุณล้อมคุณไว้ให้อยู่หมัดก็ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเบิกความเอกสารพยานหลักฐานได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามอายุความนะคะดังจะเห็นที่ว่ามันมีการไปเก็บโทรศัพท์ของคุณเมื่อไม่นานมานี้นั่นแหละค่ะคุณก็คิดว่าคุณเข้าใจดีเองนะคะว่า มันเป็นแบบนั้นแล้วก็ตลอดระยะ อายุความเนี่ยค่ะนะคะยี่สิบปีถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ด้านนอกแต่คุณก็จะไม่มีวันได้นอนหลับสนิทเลยคุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตได้ปกติเฉือกเช่นผู้คนอื่นบุคคลอื่นแน่นอนค่ะคุณจะอยู่ได้ยังไงคะถ้าชีวิตคุณต้องกำความลับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่อยู่รอบข้างคุณมันอาจจะมี sniper ของเจ้าหน้าที่อยู่ก็ได้ มันก็เหมือนกับสิ่งที่คุณไปเล่าโน่นนี่นั่นมันก็มีข่าวออกมาอยู่ตลอดเพราะนั้นคุณก็ยังอยู่ในความหวาดระแวงตลอดกาลคุณก็เลือกเอาแล้วกันนะคะว่าถ้าสู้ต่อไปแล้วนะคะโมเมนต์นี้นะคะพอมาพูดแบบนี้แล้วพยานแวดล้อมสามารถ ตีกรอบนะคะรัดคุณให้จนแต้มก็ได้ไม่จำเป็นต้องเห็น กับตาก็สามารถตัดสินได้ค่ะนะคะก็ไปถาม ทนายความดูก็แล้วกันนะคะว่าคุณจะตัดสินใจสู้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือใจความทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่มันมีประเด็นขึ้นมานะคะแล้วก็วันนี้ก็ ไม่จริงๆแล้วไม่ต้องเครียดค่ะเพราะว่า ทุกๆคนไม่ใช่ ปัญหาอะไรมากมายเลยนะคะ ปัญหาในเรื่องนี้จริงๆเลยนะคะคือตัวของเขาเองค่ะนะคะก็คือเขาเองเขาก็ไม่สามารถยืนยัน ฐานที่อยู่ของตัวเองได้เลยนะคะเพราะว่ามันโกหกอยู่ดีๆนั่นเองค่ะเดี๋ยวมันก็จะไปค้ำกับพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อื่นๆมากมายนะคะเนื่องตัวเขา กับพยานของเขา จะทำยังไงให้ make sense แล้วก็ไม่เป็นปรปักษ์กับ เนื้อหาเนื้อความของคดีวัตถุพยานพยานบุคคลทุกสิ่งทุกอย่างได้ ครบทุกมิติ นะคะ ตามที่อาจารย์เดชาได้บอกค่ะนะคะว่าคนที่ติดคุกนะคะ ก็คือคุณนะคะสู้ต่อไปสู้ได้ยื้อได้แค่อาจจะเวลาเท่านั้นนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันมองเห็นคือมันยื้อเพราะการไกลดิฉันคิดว่าตัวเขาเองเขาก็รู้นะคะว่ายื้อเพราะอะไรในเมื่อหลักฐานมันครบทุกมิติขนาดนี้นะคะ อีก สรุปแล้วนะคะก็ สู้ติดแน่ ก็แพ้ติดนานนะคะนะคะ ไม่มีมุมไม่มีมุมไหนออกนะคะในความ มั่นใจแล้วก็ การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะหนึ่งปีนะคะเฉพาะตรงจุดเริ่มต้นเท่านี้โซฟิลาก็มั่นใจด้วยค่ะว่าครบทุกมิติอย่างแน่นอนค่ะตามที่เราได้พูดกันแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสามารถเบิกนะคะ ตามสืบได้ตลอดอายุความนะคะแล้วก็สามารถเรียก หลักฐานพยานต่างๆนานาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะเข้าจะออกอะไรแบบนี้นะขอแค่เราเตรียมพร้อมกันก็เหมือนกับการไปเก็บโทรศัพท์เก็บอะไรอุปกรณ์สื่อสารของคุณนั่นแหละค่ะนะคะคุณจะอยู่ยังไงได้โดยที่คุณ จะไม่พลาดแม้แต่วันเดียวอันนี้โซฟิลาฝากไปด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ฝั่งโซฟิลาโซฟิลาก็มีความคิดเห็นตามนี้ค่ะนะคะท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรอยากเสนอแนะอะไรบ้างนะคะก็เขียนคอมเมนต์กันมารัวๆค่ะนะคะ วันนี้โซฟิลาขอ ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกๆท่านที่ติดตามนะคะให้กำลังใจโซฟิลาเสมอมาแล้วก็จะอยู่เคียงข้างกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ